บรรยากาศการติดตั้งครับวันนี้งานด่วนนิวโกมินภาพยนตร์ กลางทุ่งนาครับงาน ฌาปนกิจ วันนี้เป็นที่ลุ่มครับ ทีมงานกำลังเร่งติดตั้งอุปกรณ์ เนื่องจากวันนี้ติดต่อมาประมาณเที่ยงครับมาถึงบ้านเจ้าภาพประมาณบ่ายสอง วันนี้มาทีมงานมา ห้าห้าคนครับ ถ้าด่วนๆนี้เนี่ยหาลูกพี่ยาก เอาถอยมาเลยถอยมา นี่โซเฟอร์ รถอ้อยครับ โอ้ ฮะ เดินหน้าอีกบ่ พอแล้วได้ยกเขาบ่ยากหรอก อืม พอแล้วพอแล้ว บรรยากาศการเร่งด่วนครับ